เวลาเห็นโลโก้ฮาลาลบนเครื่องสำอางนะคะ หลายๆ คนคิดว่าเป็นแค่สัญลักษณ์ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมีรายละเอียดที่ซับซ้อนแล้วก็เข้มงวดมากกว่านั้นค่ะ Halal Cosmetic คืออะไร Halal Cosmetic นะคะสำหรับเครื่องสำอางเนี่ยคือเครื่องสำอางที่ไม่มีส่วนผสมของสารต้องห้ามค่ะ อย่างเช่นนะคะก็คือหมูหรือว่าแอลกอฮอล์บางชนิดค่ะ และสารสกัดนะคะที่มาจากสัตว์โดยไม่ได้เชือดตามหลักศาสนาค่ะ โดย Halal Cosmetic นะคะก็จะมีหลักการง่ายๆนะคะก็คือ trust นะคะ clean แล้วก็ safety ค่ะ ซึ่งเป็นเทรนด์นะคะที่หลายๆ คนทั่วไปเนี่ยนิยมกันค่ะ และต่อมานะคะก็คือเบื้องหลังการตรวจสอบวัตถุดิบค่ะ โดยวัตถุดิบทั้งหมดนะคะที่มาใช้ในเครื่องสำอางที่เป็น Halal Cosmetic นะคะต้องสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องมีเอกสาร COA นะคะหรือว่า Certificate of Analysis ค่ะ และบางครั้งนะคะ ทางโรงงานเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนซัพพลายเออร์เพราะว่าวัตถุดิบหรือสารสกัดบางชนิดเนี่ยไม่ผ่านฮาลาลค่ะ กระบวนการผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐานฮาลาลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือเราต้องแยกสายการผลิตค่ะ เพื่อไม่ให้ปนกับสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานฮาลาล ต่อมานะคะ คือการทำความสะอาดเครื่องจักรนะคะ ตามมาตรฐานฮาลาลค่ะ และสุดท้ายนะคะ การตรวจสอบนะคะ ขั้นตอนการบรรจุนะคะ ผสม ซึ่งทุกขั้นตอนเนี่ยต้องมีการบันทึกผ่าน QC ค่ะ ไม่ใช่แค่สะอาด แต่ต้องสะอาดในระดับที่ตรวจสอบได้ ต้องมีการเช็คทุกขั้นตอนเพื่อให้ปลอดภัยและได้มาตรฐานค่ะ ทำไม Halal Cosmetic นะคะถึงสำคัญกับเจ้าของแบรนด์ เพราะว่าตลาด มุสลิมนะค่อนข้างใหญ่ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่อยู่อินโดนีเซียนะคะมาเลเซีย หรือว่าตะวันออกกลางนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการส่งออกมากขึ้นค่ะ แม้ไม่ใช่ชาวมุสลิมนะคะ ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยก็มองว่า Halal Cosmetics นะคะเป็นเครื่องสำอางที่ได้รับมาตรฐานนะคะ สะอาดปลอดภัยและยังสร้างความน่าเชื่อถือได้ดีค่ะ และซึ่งเหตุผลเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถขยายตลาดนะคะ แล้วก็ส่งออกไปขายยังต่างประเทศ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการขายได้อีกด้วยค่ะ Halal Cosmetics นะคะไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกค่ะ แต่ยังเป็นโอกาสของแบรนด์ที่ทำให้แบรนด์เนี่ยเติบโตในตลาดที่ใหญ่ขึ้น ใครนะคะที่อยากทำแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ เกี่ยวกับ Halal Cosmetics เนี่ย wathoothorn นะคะ ก็มีผลิตแล้วก็มีมาตรฐานนั้นรองรับค่ะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ กับที่ปรึกษาการสร้างแบรนด์หรือว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ